สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ วันนี้เรามี ข่าวในเรื่องของวันครบรอบนะครับ หนึ่ง ปี Bitcoin Spot ETF ครับ มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวกับ สยามบล็อกเชน ดอท คอม ด้วยนะครับ ก็นี่ก็ผ่านมาปีนึงแล้วนะ กับกองทุน ETF นะฮะของ Bitcoin นะครับ ข่าวนี้ฮะครบรอบ หนึ่ง ปี Bitcoin Spot ETF ปรากฏการณ์เขย่าวงการคริปโตนะครับ ตอนนี้ครบรอบไปแล้วนะ กับ Bitcoin Exchange Trade Fund นะหรือว่า ETF นะครับของสหรัฐครับได้เปิดตัวใน Wall Street นะฮะ พวกกองทุน Bitcoin ETF ครับสร้างปรากฏการณ์นะฮะแล้วก็ทำลายสถิติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนครับ Bitcoin ETF เนี่ยได้ดึงดูด Bitcoin เข้ามาถึง หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้าน BTC ซึ่งมีมูลค่า เก้าสิบห้าพัน ล้านดอลลาร์หรือ เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน ดอลลาร์นั่นเองนะครับตามราคาปัจจุบันนะฮะ ก็ กองทุน ETF นะฮะเหล่านี้ สี่ กองทุนนะฮะได้แก่ ไอ บี ไอ ที ของ BlackRock นะครับ เอฟ บี ที ซี ของ Fidelity นะฮะ เอ อาร์ เค บี ของ ARK Invest แล้วก็ บี ไอ ที บี ของ Bitwise กลายเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ กองทุน ETF ครับที่เปิดตัวได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา พวกมันยังแซงหน้ากองทุน ETF ทองคำในด้านสินทรัพย์ ภายใต้การบริหาร กองทุน ETF ทองคำใช้เวลาถึง สองทศวรรษครับในการแตะ หนึ่งจุดสองแปด แสนล้านดอลลาร์ แต่ว่า Bitcoin ETF เนี่ยกลับมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แสนล้านดอลลาร์ภายในเวลาแค่ประมาณ หนึ่ง ปี ฉะนั้น มันค่อนข้างเร็วมากในการเติบโตนะฮะ ไอ บี ไอ ที ของ BlackRock ครับนำโด่งด้วยสินทรัพย์ สามจุดเจ็ดแปด หมื่นล้านดอลลาร์นะฮะ Fidelity ตามมาติดๆด้วย เอฟ บี ที ซี ETF ที่ดึงดูดเงินลงทุน หนึ่งจุดสองหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ แม้แต่ ARK Invest แล้วก็ Bitwise ครับก็ทะลุหลักพันล้านดอลลาร์ครับ ในขณะที่กองทุนอื่นๆครับดึงดูดเงินลงทุนระหว่าง สองร้อย ล้านถึง แปดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ภายใน สาม เดือนของการเปิดตัวนะครับ ไอ บี ไอ ที มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหาร หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ แล้วก็ เอฟ บี ที ซี อยู่ที่ แปดพัน ล้านดอลลาร์ เงินทุนไหลเข้ารวมใน Bitcoin ETF ครับทั้งหมดสูงถึง สามจุดหกสาม หมื่นล้านดอลลาร์ครับ โดยมีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น Bitcoin หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้าน BTC นั่นเอง กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือว่า ETF เหล่านี้นะดูด Bitcoin ไปมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดของ Bitcoin ในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับว่า Bitcoin มีอุปทานคงที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ยี่สิบเอ็ด ล้าน BTC นะครับ Bitcoin ทุกเหรียญที่ถูกล็อกไว้ใน ETF หมายถึง Bitcoin ที่หมุนเวียนในตลาดน้อยลง ทำให้อุปทานตัว อุปทานตึงตัวขึ้นนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์เรียกว่า sticky นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่สำคัญ อี ที เอฟ เหล่านี้นะฮะ ได้กำหนดนิยามใหม่ของผู้ที่เป็นเจ้าของ Bitcoin นะฮะ Larry Fink ซี อี โอ ของ BlackRock ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเรียกว่าเรียก Bitcoin นะครับว่าดัชนีของการฟอกเงิน ตอนนี้ครับกลายเป็นหนึ่งในผู้ถือ Bitcoin รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เทียบเท่ากับกระเป๋าเงินดั้งเดิมของ Satoshi Nakamoto นะฮะ Binance แล้วก็ MicroStrategy ครับ ถ้าความย้อนแย้งเป็น อี ที เอฟ นะฮะ BlackRock คงมีสัญลักษณ์ ticker นะครับก่อนการเปิดตัวการลงทุนใน Bitcoin ครับ มักจะรู้สึกเหมือนเป็นการล่าสมบัติสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีกระเป๋าเงิน คีย์ส่วนตัว Cold Storage ทุกอย่างมันยากเกินไปสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะครับ อี ที เอฟ เปลี่ยนสิ่งนั้นในชั่วข้ามคืนครับ ตอนนี้ใครก็ตามที่มีบัญชีโบรกเกอร์สามารถซื้อ Bitcoin ได้ง่ายๆ พอการซื้อหุ้นกับ หุ้น Tesla หุ้น Apple หุ้นทั่วไปครับ ก็คือซื้อ Bitcoin ง่ายขึ้นสำหรับคนที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับ คุณมั่นใจได้ครับว่าคุณจะไม่สูญเสียเงินนะฮะ BlackRock ไม่ได้เล่นๆกับผลิตภัณฑ์การลงทุนของพวกเขานะครับ แล้วก็พวกเขาก็ไม่เคยล้มเหลว ทุกสิ่งที่พวกเขาเปิดตัวประสบความสำเร็จนะครับ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเนี่ยรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ พวกเขาเลือก Bitcoin ด้วยเหตุผลนะครับ การเข้าถึงที่ง่ายนี้ผลักดันให้เงินทุนจากสถาบันและก็รายย่อยไหลเข้าสู่ตลาดอย่างมหาศาลครับ เงินลงทุนเข้าทำลายสถิติ ผลักดันราคาบิตคอยน์จาก สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์ในช่วงต้นปีที่แล้วนะครับ ไปสู่ระดับ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ภายในสิ้นปี และผลกระทบไม่หยุดอยู่แค่บิตคอยน์นะครับ ยังมีเหรียญอื่นๆด้วยขึ้นตามๆกัน ความสำเร็จของ อี ที เอฟ เหล่านี้ครับกระตุ้นความสนใจในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ใช้คริปโตอื่นๆ ภายในกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เราได้เห็นการเปิดตัว Ether นะฮะ อี ที เอฟ หรือ Ethereum นั่นเองนะฮะ แล้วก็นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่า อี ที เอฟ ในในอนาคตสำหรับ Solana แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็น่าจะมีด้วยนะครับ นักวิเคราะห์คาดว่าเงินทุนอีก สามจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ครับจะไหลเข้าสู่ Bitcoin อี ที เอฟ ภายในครึ่งหลังของปีนี้นะฮะ ก็ สองพันยี่สิบห้า รอดูกันต่อไป นะครับ เอ่อ เรื่องของเส้นทางยาวนานสู่การอนุมัตินะครับ ข้อเสนอแรกสำหรับ Bitcoin อี ที เอฟ มาถึงโต๊ะทำงานของ เอส อี ซี ในปี สองพันสิบสาม นะครับ คือนานมากจริงๆนะ เป็น สิบ ปีเลยนะฮะ โดยฝีมือของฝาแฝด Winklevoss นะครับ แน่นอนว่ามันถูกปฏิเสธเลยทันที ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอส อี ซี ก็ยังคงปฏิเสธข้อเสนอครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ โดยอ้างถึงความกังวลเกี่ยวกับการปั่นป่วนตลาด และก็การคุ้มครองนักลงทุน แต่สิ่งต่างๆครับเริ่มเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เอส อี ซี อนุมัติ Bitcoin Future อี ที เอฟ ตัวแรกนะ บี ไอ ที โอ ของ ProShares ซึ่งเริ่มซื้อขายเดือนตุลาคมของปีนั้น แม้ว่ามันจะไม่ใช่ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ที่ทุกคนต้องการ แต่ว่ามันก็เป็นก้าวไปข้างเป็นก้าวที่เหมือนก้าวไปข้างหน้านะฮะภายในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ BlackRock แล้วก็ Fidelity เข้าสู่ฉากนะครับฉากนี้โดยยื่นขอ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะมีรายงานว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนสถาบันในสหรัฐครับ คาดกันว่าจะถือ Bitcoin อี ที เอฟ ภายในสิ้นปีนี้นะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะครับ ก็ต้องจับตาดูเขาว่า ETF ปีนี้จะเติบโตสักแค่ไหน แต่ที่แน่มันโตไวกว่า ETF อื่นๆ โดยเฉพาะทองคำ ทองคำใช้เวลาเป็น สิบ ปีครับ กว่าจะโตมาได้หลักแสนล้าน แต่ Bitcoin ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ปีในการโตขึ้นมาหลักแสนล้าน นั่นแปลว่า มัน ไวแบบ เขาเรียกว่ายิ่งกว่าก้าวกระโดดอีกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเนาะด้วยด้วยเทคโนโลยีในยุคนี้ด้วยจังหวะเวลาที่เหมาะสม ผมว่าเป็นไปได้นะครับที่ราคามันจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับในเรื่องของเงินทุนที่ไหลเข้า ETF ที่มากขึ้น ก็ทำให้สถาบันมันเล่นมากขึ้น ราคาบิตคอยน์ก็ยิ่งสูงขึ้น คราวนี้แหละ ราคาที่มันผันผวนเนี่ยมันจะเป็นไปตาม นักลงทุนรายใหญ่นะครับ แน่นอนว่าอำนาจไม่อยู่ที่เขา แต่เขามีผลต่อตลาด ฉะนั้นจะทำให้รายย่อยมีปัญหาแล้ว เพราะว่าเข้าซื้อกันลำบาก เพราะราคามันสูงนะครับ ยังไงก็ใครเป็นรายย่อยตอนนี้นะฮะ จะจะเก็บบิตคอยน์ยังไงก็รีบกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่ สอง ช่องทางนะครับ Bit เอ่อ YouTube กับเอ่อ Rumble นะช่อง THAITOWN Channel นะครับ คอนเทนต์ดีๆของคนไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทย แล้วก็ผมแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook Fanpage ด้วยนะฮะช่อง zacknowbody นะครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะ กด Subscribe กด Follow กด Like กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ Support กันได้ผ่านทาง True Money PromptPay Bitcoin Lightning Network นะครับ แล้วก็ยังมี ไอ แอม ซาโตชิ ดอท คอม แล้วก็มี Hashtag ให้ติดตามกันกับ siamstr นะครับ ใครเล่น Nostr เจอกันได้นะ และส่วนใครอยากจะซื้อ Bitcoin ยังไม่เคยสมัครกระดานเทรดข้างนอกเลย ก็ลองสมัครที่ Bybit นะ คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอหรือว่าที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ลองดูนะฮะ วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ